Hello guys Hello คุณกินข้าวหรือยัง คุณกินข้าวหรือยังครับ
ไอกินข้าวแล้วครับ
แล้วข้างล่างกินข้าวหรือยังครับ
เธออยู่กับเราไหม
เออเขายังอยู่ปะ เขามองอะไรอ่ะ เฮ้ คือเรื่องมันเป็นงี้ครับพี่แจ็ค
เอ๊ะ
พี่ไทยพี่ไทยอยู่ไหมไทยไหน
อย่าบอกนะว่า
พี่ไทยธนาวุฒิไง
เราจะเป็น อีกไทยหนึ่ง
ไทยไหน
ไทยแลนด์เฮ้ย
พี่เอกไทยธนาวุฒิร้องเพลงอะไร
ฆ่ามันลูกทุ่ง
ฆ่า มัน
ฆ่ามันให้ตายดีกว่า
ถูก จมูก บานจมูกหมามันบังตาอะน้อง Baby with his bodyguard <laughs> bodyguard มายืนเฝ้าครับ ไหนกล้อง โชว์ดีว่าวันนี้เนี่ย เมื่อกี้เราแบบ spoil คลิปหน่อยถ่าย TikTok
อ๋อเมื่อกี้ไปถ่าย TikTok มาครับ จบแล้ว
บอกเลยว่ามันเป็นคลิปแบบ
ทำไมถ้ามันหายต้องไปเอาจากที่เก่งมานะ
ทำไม
ไม่รู้อะมันเดินถ้าสมมติเขาต้องหายไปปุ๊บ เอามันกลับมาฮึบ
ยังอยู่ พี่ไทยไม่อยู่ไม่เป็นไร
ใครคือพี่ไทยอ่ะ
เออใครคือพี่ไทย
บอกนะว่าที่เป็นไอดอลอ่ะ
ใช่เหรอแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
นั่นน่ะดิหรือว่าน่าจะเป็นแบบ
ขอสอบถามว่าคนด้านหลังคือรูปภาพหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับหุ่นขี้ผึ้ง
นี่
เขาให้เต้นฮิตเขาบอกให้เต้น
หุ่นยิบ
Hit Me Up พี่น้ำปิงเต้นสิ Hit Me Up
เอาร้องหรือเต้น
มันร้องไงพี่เก่งร้องไง Hit Me Up
ฮ่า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 
ฮะ
ฮ่า
มีฮัทเน่ด้วยอ่ะ
ที่มีฉบับไอ้นี่ ภาคเหนือ
อ๋อแต่ยังไงพี่เก่ง
ก็เมื่อกี้ไง
จบแล้วเหรอ พี่เก่งเป็นเจเปกเลย
อ๋อพี่โท
ไหน
เขาบอกพี่โทไม่ได้พี่ไทย
อ๋อ
กูว่าอยู่
โอ้ยพี่ต้องไปอ่านที่ไทยมา
ไม่คือมันอยู่ไกลๆมันเห็นเป็นแบบ
อ๋อ
แล้วมันตัดตัวหนังสือที่มันเลยออกมาปะ
แล้วก็เรามองว่าใครคือไทย
นั่นนี่ หลบลิขสิทธิ์300%
เป็นไอดอล
เราร้อง เพลงกันหนึ่งเพลงมา
อย่าบอกนะ Hit Me Up อ่ะ
ร้องเพลงสุดโลกเขาน่ารักเร็วโปรโมทเพลงเดี๋ยวจะมาเมื่อไหร่นะ
เฮ้ยอีกนานเลย
MV นะ
อีกนานเลยยังไม่
ใช่หรอ
ปีหน้าเออ
ปีหน้า
เร็วกล้อง ลองหนึ่งท่อนเร็ว
ท่อนไหน
เธอน่ารักเกินไปมั้ง
น่ากันไหม
ร้องหน่อยร้องดีๆมา
อ่ะเปิดเลยหนึ่งสองสาม จะได้ลองไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม
ช้างช้างช้างน้องเอ้ย
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีกระต่าย
นี่ ห้อง
มีหูมีตาหางยาว
อะไร
นี่เพลงนี้จะปล่อยอีก1 ปีข้างหน้า
ถูก
พี่ออฟบอกให้มาอัดเพลงแล้วตอนนี้
บายเจนบายเจนสาม
มาเจนสาม
MV ไปถ่ายที่
สวนสัตว์ครับ
อยุธยา อยุธยาก็มีสวนสัตว์
โอเค แล้วขี่ช้างหรือเปล่า
ขี่ช้างได้ถ้าอยากขี่
จับอะไร
ขี่ช้างจับ
รออยู่นะเนี่ย
พี่เก่ง เดิน
ไปแล้วดีกว่า
พูดได้เหรอ
อะไรนะ
ไปแล้วฮะ ไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวให้เขาอยู่กันสองคนแล้วกัน จะไปแล้วกลับบ้าน
ทำไมคุณต้องรีบไปอ่ะ
ไม่ผมขอวัดความรู้สุภาษิตไทยหน่อย
โอ้โหง่าย
อ่ะมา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 
อย่างขี่ช้างจับ
ไส้เดือนดิน
น้ำขึ้น
ให้
ต่อผุด
ถูก
เขียนครก
ทำซาลาเปา เนี่ยล่ะเกรดสี่
แกเรียนอยู่ที่ไหนไม่รู้เนี่ย
ฝนทั่งให้เป็น
หอยจ้อ
ครูภาษาไทยปวดหัวยัง
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่เข้าวิศวะ
เหยียบเรือสอง
สองอะไรพี่น้ำปิง
แมงม่อย
ฮะ
พี่เก่งเอาอีก เร็วเร็วรอฟังเนี่ย
น้ำลด
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มาก็ถามพี่เก่งบ้างดีกว่า
เออมา
มา
จระเข้
จระเข้
อืม
ขวางทำไม
ฮะ ไดโนเสาร์
เอ็กเอ็กเอ็ก
อันนี้คือสุภาษิตใช่ไหม ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้า
ห้องอัดเสียง
อ่านทำไม
นี่แหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
โอ้ไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคน
ไปไหนอ่ะอันนี้คือไปจริงๆปะ
ไปจริงๆแล้วแต่ให้พี่เก่งมาแทน
หน่อยว่ะ
พี่เก่งจะเป็นเจเปกอีก
ก็อยู่ด้วยกันดี
ไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใครมาคะ ใครมา
มีด้วย
ไม่เห็นใครอ่ะ กล้องไทยกล้องไทย
อีกแล้วเหรอใครคือกล้องไทยวะ อ๋ออันนี้
มากทอไง
อ๋อไม่ใช่อันนั้นหรอไม่ใช่พี่ไทยอะนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กทนี่กท
อ๋อคิดว่าพี่ไทยมาอีกแล้ว
กท
พี่เก่งยืนเป็นครูจริงๆข้างหลัง
กล้วยน้ำไทยเหรอ
ถูก
อ๋อเหรอ
คุณควรคืออะไรอะ คืออะไรอ่ะพี่เก่ง
กล้วยน้ำไทย
อืมคืออะไร
กล้วยน้ำไทยคืออะไรวะ
เขต
อำเภออะเขต
กล้วยไม้
ตำบล เดี๋ยวก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละถ้าไปก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ
เออจะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไป
จะอยู่ก็อยู่
อะไร อะไรกทไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว กล้องกับ MRT ไหม
วันนี้กับ พี่น้ำปิงครับ
อ๋อ MNT เอาเด้อ ยังไม่หายคิดถึงเลยออก แต่แบตจะหมดแล้วครับเดี๋ยวคนไม่ใช่อะไรนะเหลือ14%
แบตจะหมดอีกแล้วเหรอทำไมไม่ซื้อขาตั้งกล้อง
ก็ไม่มีโทรมาซื้อให้เหมือนกล้องเนี่ย
อ้าว โอ้โห
นี่
เขาบอกชื่อโรงพยาบาล
น้ำปิงกล้องเต้นลงติ๊กเต้นลง TikTok หน่อย
จริงๆเมื่อกี้ถ่ายแล้วครับคิดมีอัพถ้าไม่เชื่อพี่เก่งเตือนให้ดูเลย เด้อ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 
แล้วกล้องร้องเพลง
เด้อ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 เฮ้อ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  เฮ้อ เน็ตอาจจะไม่ดีครับเมื่อกี้เห็นมันช้า
แผ่นมันกระตุกอ่ะ
เออ แผ่นเสียงเมื่อกี้ไม่ดีเลย
อ่ะพี่เก่งเต้นเท่านั้นอ่ะ
เท่าไหน
เดี๋ยวให้ซองหมวยโชว์ดีกว่าของจริงเขาเต้นกันอย่างนี้
เอาเลย
เดี๋ยวพี่เก่งต้องร้องเพลง
เดี๋ยวร้องเพลงให้
ไม่นัดเหนื่อยหรอ
เราซ้อมมันเมื่อกี้แล้วนี่
อ๋อเมื่อกี้อะนะ
อืม ยังไง
เหรอจริงๆเหรอ มีใครดูไหมเนี่ย แปลก
เก่ง you are handsome as always
ๆขอบคุณครับ
ผมครับ
อ่ะ
อ่า I can't handle your cuteness
ไปแล้วไม่อยู่แล้วบ๊ายบายพี่น้ำปิง
ไปนะครับทุกคน
เอ้า
เอาอะไรอ่ะ
ไปเลยเหรอ
เข้าไปอ่ะทำไม
เดี๋ยวก็ไปคนเดียวไง
ถ้าเก่งไม่เต้น Hit Me Up เราจะไม่ลง
เก่งร้อง พี่เก่ง พี่เก่ง
มันยังไง
เนื้อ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 เฮ้อ ก็ว่าแผ่นมันน่าจะค้างแหละบ๊ายบายครับทุกคน
มาบายบายด้วยกันบายบายพร้อมกันมาที่ไฟแสงดีๆเนี่ยแล้วทำไมเราไม่ยืนตรงนี้แต่แรก
มันมืดนะ
บายบายครับทุกคน
บ๊ายบายเจ้า
ต้องตาแป๋วจัง เฮ้ย อย่ามาจับพุง ครับก็เอาไว้คุยกันใหม่ครับทุกคน
See you again
ส่วนคนนี้ก็
See you พี่เก่ง
ไว้ให้เขามาไลฟ์
ทุกคนครับ ขอพูดหน่อยที่ทำเพลง
ว่าครับ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวก็จะพูดจากตรงนี้เองครับ
อืม
ในอีก2 วันพี่เก่งจะลงเพลง Hit Me Up ให้ทุกคนดูนะครับใครอยากดูพิมพ์ใน Twitter แล้วก็แท็กพี่เก่งนะครับ แล้วก็บอกว่าพี่เก่งแกะ Hit Me Up เร็วๆ โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย
แค่นั้น จบแล้ว
เจอแล้ว
แต่โทมัสเพิ่งมากล้อง แล้วโทมัสทำไมไม่ลงมา ไปก่อนนะครับทุกคน สรุปเจอยังครับลุงเดี๋ยวนี้เป็นลุงเป็นตาไปแล้วไม่รู้อะหลายอย่าง
ยังไม่เจอครับ ใครเจอน้องแบบรบกวนแท็กหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังตามหาอยู่ครับ
ตามหาใครทำน้องคนไหน ตามหาน้องคนไหน
น้องคนที่อยู่ในคลิป
คลิปไหน คลิปไหน คลิปไหนครับแถลงการด่วน นิ่งแบบนี้แบบแปลกๆแล้วครับทุกคนแปลกๆแล้ว ไปแล้ว
ไปละ
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน See you ครับ มันมัดหรอมันมัดเอาเดี๋ยวจะให้มันมัดมาคุยด้วยสักวันหนึ่งครับตอนนี้มันมาติดธุระบ๊ายบาย